สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 237 ส่งมาตรา 33 มา10 กว่าปีแล้วหยุดส่งครับ อายุ 55 ปีจะได้อะไรไหมครับ ได้รับเงินกรณีชราภาพอย่างแน่นอนครับ ถ้าอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะครับ เดือนที่ถัดจากอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ก็ขอไปใช้สิทธิ์กรณีชราภาพได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ คุณไม่ได้บอกว่าอายุเท่าไหร่นะครับ หรือในความหมายตรงนี้จะหมายถึงว่าตอนนี้คุณอายุ 55 แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณออกจากงาน คุณเกิดคุณสมบัติขึ้น 1 ข้อครับ นั่นคือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ และมาบรรจบกับอายุ 55 ปีบริบูรณ์ ก็จะมีคุณสมบัติครบถ้วน 2 ข้อนะครับ นั่นก็คือข้อ 1 ก็คืออายุ 55 นั่นแหละนะครับ รวมเป็นความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงและอายุไม่น้อยกว่า 55 ปีบริบูรณ์ ใช้สิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพได้นะครับ ส่วนชราภาพจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนั้น ก็ต้องไปนับดูที่จำนวนเดือนนะครับ โดยเฉพาะคุณใช้คำว่ากว่าเนี่ย มันก็เลยบอกไม่ได้เลยว่าคุณจะได้บำเหน็จหรือบำนาญนะครับ ดังนั้นไปนับดูนะครับ ถ้า 180 เดือนขึ้นไปก็รับเป็นบำนาญก็ได้บำนาญเท่าๆกันตลอดชีวิตครับ หรือถ้าไม่ถึง 180 เดือน อันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญแต่จะได้รับเงินบำเหน็จเท่ากับเงินที่สะสมมาทั้งหมด ในตอนที่เป็นผู้ประกันตนรวมผลประโยชน์ตอบแทนที่เกิดขึ้น ระหว่างที่เราเป็นผู้ประกันตนด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญคลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ